สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 377 ช่อง Sujiko 9826 สวัสดีครับ FC แล้วก็ผู้ที่มาดูคลิปของเราทุกคนนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของริดสีดวงทวาร ใครเคยเป็นบ้าง ผมเคยเป็นมา2 ปี ปีละครั้ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ คือปกติผมจะทำความสะอาดบ้าน เดือนพฤศจิกาถึงธันวา ตลอด2 เดือนนี้ผมจะทำทุกวันเลย แต่ไม่ได้ทำเต็มวันนะ ก็ว่างๆเราก็ทำอาจจะครึ่งวัน แล้วเวลาทำความสะอาดบ้านผมก็เช็ดกระจกมุ้งลวดหน้าต่างเหล็กดัด คือเราจะเช็ดปรืดรวดเดียวเลย2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ปีที่1ผมเป็นริดสีดวงทวาร พอคือวันที่1ก็ยังไม่เป็นนะ วันที่2มันก็ยังนะ แต่รู้สึกว่าแปลกๆ พอวันที่3เฮ้ย ทำไมมันคันๆ ตรงทวารหนัก ก็ อุ้ยมันเจ็บแล้วนะ เริ่มเจ็บแล้วนะ คันๆ เจ็บๆ แล้วมันก็เป็นเยอะเลยนะ ก็รู้แล้วว่าเราเป็นริดสีดวง เสร็จแล้วก็ แล้วเราก็เจ็บมาก เจ็บมากๆนะครับ แล้วมือจับ ลองจับดูมันจะมีติ่งออกมา ถ้าติ่งออกมาเขาเรียกว่าเป็นแบบภายนอก มันมีภายในกับภายนอกไง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันเกิดจากหลอดเลือดดำที่อยู่ตรงทวารหนัก อยู่ตรงนั่นน่ะ ถ้าภายในนี่มันจะลึกเข้าไปอาจจะไม่โผล่ออกมา แต่ถ้าภายนอกนี่มันจะโผล่ออกมา ของผมนี่เป็นแบบภายนอกผมจับดูรู้เลยนิ่มๆ เจ็บ เจ็บมากนะครับ เวลาอึนี่โอ้โห เจ็บ แต่มันยังไม่แตกนะ ไม่ถึงกับแตก ไม่มีเลือดนะ แต่แล้วก็กลางคืนผมก็นอน พอนอนตอนเช้าตื่นมา เฮ้ย มันหายเลยอ่ะ หายปกติเลย ไม่มีเจ็บ ไม่มีอะไรเลย เสร็จแล้วเราก็ไปทำความสะอาดอีก เอ้ย มันก็เริ่มออกมาอีก 2 ปี ปีที่2ก็เป็นเหมือนกันเลย ผมก็นั่งนึกดูว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมมันหายเองได้ คือมันหดเข้าไปแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่พอตอนเช้าผมก็ไปนั่งเช็ดทำความสะอาดอีกมันขึ้นมาอีก ปีที่2เหมือนกันนะครับ จนปีที่ผ่านมานี่คือปีที่3ผมก็ เออ ลองเดา ก็รู้เลยว่าอ๋อ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมาจากหลอดเลือดดำ คือหลอดเลือดดำเนี่ย ทำไมมันถึง ปิ้นออกมาตรงที่สีดวง ผมก็นั่งนึกนั่งดูอ๋อผมก็พอเดาได้ ก็ กินน้ำ เพราะ2 ปีที่ผ่านมานี่ผมตั้งแต่เช็ดมาจนแต่ทีแรกผมก็คิดเอ๊ะทำไมผมมันเหนื่อยไปหรือเปล่า อาจจะเหนื่อยไปเนาะ แต่เหนื่อยไปแล้วทำไม เช้ามันก็หายตื่นมาหายทั้ง2 ปีเลยนะ พอปีที่แล้วผมไปปีพฤศจิกาธันวาที่ผ่านมาผมก็เริ่มกินน้ำเลย พอผมเช็ดคือเรารู้สึกหิวนะ พอเราเช็ด เหล็กดัดเช็ดมุ้งลวดนี่คือเราเครียดด้วยส่วนหนึ่ง คือเรามุ่งกับทำทำทำคือมันจะเกิดความเครียดในตัว ก็ ผมกินน้ำ พอทำไปสักครึ่งชั่วโมงรู้สึกเริ่มหิวแต่2 ปีที่ผ่านมาหิวผมก็ไม่สนนะ หิวผมก็ทำต่อจนเสร็จงานที่เราคิดว่าจะทำในวันนั้นน่ะ แต่ ปีที่ผ่านมาผมกินน้ำเลยกินเยอะๆเลย พอหิวเราก็กิน เสร็จแล้วก็ไปเช็ดไปทำอะไรสักพักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรก็รู้สึกว่าเริ่มหิวน้ำแล้วก็กินน้ำอีก ผลปรากฏว่า ไม่เป็นไรเลย ปีที่ผ่านมาเนี่ย2 เดือนที่ผมนั่งเช็ดทำความสะอาดมุ้งลวดเหล็กดัดทำเหมือนกันทุกปีนะ ปีที่แล้วไม่เป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจึงสรุปได้ว่าการที่เราเป็นริดสีดวง อันนี้นี่อาจจะเป็นเฉพาะตัวผมนะ แต่คนอื่นนี่ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะ เพราะว่าตามที่ดู ที่หมอเหมอเขาเขียนไว้เขาก็บอกอาจจะเป็นพวก ท้องผูก หรือเปล่า หรืออะไรอย่างอื่นมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ท้องผูกเท่าที่ผมดูมันไม่น่าจะเกี่ยวนะแต่ถ้าท้องผูกคือมันเป็นแล้วพอเป็นแล้วท้องผูกแล้วไปสีไง แล้วอุจจาระมันแข็งแล้วมันไปสีทำให้ผนังไอ้หลอดเลือดตรงนั้นน่ะ มันแตกแล้วก็มีเลือดออก เป็นไปได้ตรงนั้นนะแต่ว่าสาเหตุจริงๆผมว่าไม่น่าจะเกิดจากท้องผูก เกิดจากขาดน้ำ ทำไม พอร่างกายเราขาดน้ำปุ๊บ สมองจะสั่งเลยว่าหิวแล้วนะพอหิวน้ำแล้วนะ ต้องกิน ก็ฮิสโตรกก็เหมือนกันนะครับ พอคุณหิวแล้วคุณไม่กินน้ำ อะไรเกิดขึ้นครับ ความเข้มข้นในเลือดจะสูงขึ้นคือเลือดมันจะข้นขึ้น พอไม่มีน้ำแล้วไงมัน เลือดก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้หลอดเลือดดำที่อยู่ตรงทวารหนักอ่ะ มันไม่สามารถที่จะขึ้นไป ตามปกติของมันอยู่ได้เพราะหลอดเลือดตรงนั้นมัน ไม่มีตัวขับไง พอข้นเลือดข้นมากๆมันก็อั้น พออั้นปุ๊บทีนี้มันก็ดันไงมันก็ดันโป่งมา พอผมไปจับดูมันนิ่มๆ โป่งๆนิ่มๆ เจ็บมากเจ็บมากๆเพราะว่า มันดันจนผนัง ไส้ตรงตรงนั้นน่ะ เป่งออกมาเลย พอโดนมันเจ็บ แต่ถ้าเราไปท้องผูกอีกทีนี้ก็มันก็จะสีจะทำให้มันแตกไง แล้วก็เลือดก็ออก เพราะฉะนั้นผมสรุปได้เลยว่าสาเหตุเกิดจากการขาดน้ำเพราะปีที่แล้วผมฉลุยเลยไม่เป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้น มัน ถ้าเมื่อไหร่เราหิวน้ำให้กินนะให้กินน้ำบ่อยๆวันหนึ่ง2 ลิตรใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งพูดเรื่องปัสสาวะบ่อยๆนะไว้คลิปหน้าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นสุขภาพตอนที่5นะเพราะผมทำมา4ตอนแล้ว นี่ตอนที่5ทั้งหมดสุขภาพนี้ผมก็จะมีอยู่30กว่าถึง40กว่าตอนนะ ก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวตัวผมนี่แหละ และก็จะมีประโยชน์สำหรับคนอื่นที่จะ เอาไปดูแลตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปนิดนึงเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูรูปนิดเดียวเองนะครับ อันนี้คือ ริดสีดวงแบบ internal hemorrhoid อันนี้คือริดสีดวงแบบ external hemorrhoid อันนี้คือไส้ตรงนะดูออกไหมดูออกนะ เขา ผมแปลรูปเข้ามา อันนี้คือแบบภายในนะครับ internal ก็คือแบบภายใน เนี่ยมันจะอยู่ผนังไส้ตรงตรงเนี้ยเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งนี้หรือเป็นฝั่งนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะมีหลอดเลือดดำอยู่ไง แล้วมันก็ เกิดการ โป่งพองแล้วก็ มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับพอเราถ้าเกิดการท้องผูก พอท้องผูกแล้วอุจจาระมันแข็งไง พออุจจาระแข็งแล้วมันก็จะมาสีกับผนังหลอดเลือดตรงเนี้ย เนี่ยตรงข้างเนี่ยข้างไหนก็ได้หรือบางทีก็อาจจะเป็นทีละข้างทีละสองข้าง นะครับ แล้วมันก็แตกแล้วก็มีเลือดออก นะครับ แต่ถ้าท้องไม่ผูก ท้องปกตินะ มันก็ไม่แตกนะแต่มันเจ็บเจ็บจะเจ็บเจ็บมันไม่แตก ก็ไม่มีเลือดออก นะครับ แต่นี่เป็น external เนี่ย ผมเป็นแบบนี้เลยเนี่ยมันมีติ่งแหลมมันไม่ทู่ๆแบบนี้หรอกมันแหลมเลย ผมจับดูแล้วมันแหลมฟิวออกมาเลยแล้วพอจับข้างในนี่มันนิ่มๆแล้วของผมมันเป็นข้างเดียวนะไม่ได้เป็นสองข้างเป็นข้างเดียว แต่ก็ไม่แน่นะแล้วแต่ ของใครจะเป็นแบบไหนของผมจับแล้วเป็นอยู่ข้างเดียว นะแล้วก็มือเราก็ ล้วงเข้ามาเลย ตรงเนี้ยนิ่มๆ แต่เจ็บนะเจ็บ ขอบอกเลยว่าเจ็บ เพราะฉะนั้น ผมรู้สาเหตุแล้วผมก็จะไม่ปล่อยให้ หิวน้ำ จะไม่ปล่อยให้ขาดน้ำนะครับ พอหิวน้ำผมก็กินน้ำ ยกเว้น นะ คือบางทีเราไปข้างนอก เราต้องคุมน้ำนะ เราไปข้างนอกแล้วเราขับรถอย่างเงี้ยขึ้นทางด่วนบ้างหรือบางทีขับรถไปโน่นไปนี่เราก็คุมน้ำนะเราก็ไม่กิน แต่ว่าพอเราขาดน้ำแค่แป๊บเดียวมันไม่เป็นไรไงแค่วันคือวันเดียวไม่เป็นไร ผมสังเกตเลยวันหนึ่งผมขาดน้ำทั้งวันเลยก็ไม่เป็นไร แต่ผมขาดน้ำนี่พอกลับมาบ้าน ผมจะกินชดเชยทันทีเลย ก็ประมาณสัก2 ลิตร 2 ลิตรลิตรครึ่ง ประมาณลิตรครึ่งอ่ะก็พอแล้วถ้าวันไหนที่เรา ไปข้างนอกกลับมาแล้วก็รีบกินตอนเย็น นะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นริดสีดวงทวาร เห็นการรักษาหมอบอกว่าอาจจะต้องไปผ่าตัด นะ อาจจะต้องไปผ่าตัดแล้วก็หรือจะใช้หนังยางรัดอย่างเงี้ยเนี่ยก็บอกให้เอาหนังยางรัดแล้วมันก็จะหลุดไปเอง อันนั้นก็เป็นการรักษาทางการแพทย์เนาะ แต่การรักษาของผมคือการป้องกันไม่ให้เกิด นะครับพอเราป้องกันไม่ให้เกิด มันก็ไม่เกิดเนี่ยผมไม่เป็นเลย ปีที่แล้วทั้งปีผมก็ไม่ได้เป็นเลยและ2ปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นผมก็ไม่ได้เป็นเลยผมเป็นเฉพาะช่วงที่เรา ที่อย่างที่เล่าให้ฟัง พอเราขาดน้ำหลายๆวันติดกัน มันเป็น นะก็ทีแรกผมก็คิดว่าผมเหนื่อยว่า เหนื่อยมา2วันพอเหนื่อยมาถึงวันที่3แล้วโอ้ มันโผล่เลยทีแรกผมคิดอย่างนั้นนะว่า เฮ้ยพอเราน่าจะเหนื่อยนะ2วันพอวันที่3นี่ร่างกายอาจจะรับไม่ไหวแล้วก็ริดสีดวงก็เลยโผล่ออกมา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่า ผมตีแบต นี่ผมเหนื่อยกว่านี้นะ เหนื่อย เพราะฉะนั้นความเหนื่อยไม่ใช่อุปสรรค แต่การขาดน้ำเป็น อุปสรรคสำคัญที่จะทำให้เกิดโรค หลายๆอย่างนะ แล้วก็ไอ้ที่จะเกิดตามมาก็คือพวกนิ่วไง ถ้าร่างกายเราขาดน้ำบ่อยๆจะทำให้เกิดนิ่ว ในไต
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ เครื่องกรองน้ำง่ายๆนะครับมีอยู่แค่กระบอกเดียวกระบอกเป็นสเตนเลส304ไม่เป็นสนิมก๊อกนี่ก็เป็นสเตนเลส นะครับข้างในก็จะมี เซรามิก 0.3 ไมครอนไว้กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนเม็ดไว้กรองคลอรีน แล้วก็กรองกลิ่นกรองสีได้แต่ก็ไม่เหมาะที่จะต่อตรงกับน้ำประปาได้เลยนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับต่อเพิ่มจากคนที่มีเครื่องกรองน้ำธรรมดา แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 890 บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะบวกเข้าไปอีก 500 นะครับแล้วการใช้งานก็ต่อตรงเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนจะออกวางจำหน่ายประมาณสิ้นเดือนหน้านะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอน ค่าดูแลรักษาต่ำมากนะครับ 2 ปีก็อย่างเก่งก็ไม่เสียไม่ถึงพันนะครับ แต่มันเกิน 2 ปีอยู่แล้ว ไส้กรองของเราใช้ไส้กรองเซรามิกอย่างดีกรองคลอรีนได้เลยนะครับ คุณภาพสูงมาก 2 ปี 3 ปีบางทีก็ใช้ได้ถึง 3-4 ปีก็ยังไม่มีปัญหา เรามีน้ำยาให้ทั้งเช็คคลอรีน เช็คตะกันนะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำความสะอาดก็พอ แล้วเครื่องกรองนี้เราก็มี รับประกัน 2 ปี อะไรทุกตัวเปลี่ยนฟรีนะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ย่านสายไหมก็ติดตั้งฟรี ถ้าต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ฟรี การติดตั้งที่ต่างจังหวัดเราก็จะเปิด LINE นะครับ เปิด LINE video conference ของ LINE แล้วก็ สอนการติดตั้งง่ายมากนะครับ เจาะ ยึดสกรู2ตัวก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการต่อสายไปใช้งานว่าจะทำยังไงต่อแค่นั้นเองนะครับ ง่ายหรือจะต่อกับก๊อกซิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้2ทางได้เลย
สั่งซื้อได้ที่ LINE 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ